ประเทศไทยเต็มไปด้วยเสน่ห์ไม่รู้จบ แต่มี 5 จังหวัดที่นักท่องเที่ยวฝันอยากกลับไปอีกในปี 2025 มาร่วมทริปกับเราสำรวจความงดงามทั้งวัฒนธรรม ธรรมชาติ และทะเลใส ๆ พร้อมกัน เชียงใหม่ เมืองเหนือที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามสวยงาม และธรรมชาติสุดเขียวขจีเหมาะกับคนรักวัฒนธรรม และกิจกรรมกลางแจ้ง ภูเก็ต เกาะสวรรค์ของทะเลอันดามัน น้ำทะเลใส หาดทรายขาว และกิจกรรมผจญภัยทางน้ำ กรุงเทพมหานคร เมืองที่ไม่เคยหลับใหล วัดเก่าแก่ ตลาดน้ำ และชีวิตกลางคืนสุดคึกคัก กระบี่ สวรรค์ของหาดหินปูน และทะเลใสเหมาะกับการดำน้ำและปีนเขา เชียงราย เมืองเหนือสุดที่เต็มไปด้วยวัดแปลกตา เช่นวัดร่องขุ่น และธรรมชาติอันงดงาม นี่คือ 5 จังหวัดในไทยที่คนอยากกลับไปเที่ยวอีกในปี 2025 อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป